นี่น้องโน้ตนะครับ
เอา
โน้ตนะครับว่ากินข้าวมื้อเดียวหรอล่ะ
นะครับพี่ โอ้ผมทำทำตามสิทธิ์พี่ครับเพิ่งเพิ่งฝึกครับฝึกได้สามเดือนนะครับยังไม่ผ่านโปรเลย
<laughs> อ่า ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมาก
ครับผ่านแล้วผ่านโปรแล้ว
ผ่านโปรแล้วใช่ไหมกำลังเริ่มกำลังเข้างานเนาะ
เออผ่านโปรแล้ว เข้างานแล้ว
อ้าวประจำละเริ่มประจำละ
เริ่มเป็นเป็นพนักงานประจำแล้ว
<laughs> กินไม่ได้คุณซึ่งใดในเอาไว้ฟังเนี่ย
กินมื้อเดียวก็ รู้สึกว่า เอาอะไรเอาจิตใจหรือว่าเอาร่างกาย
เอาทั้งร่างกายและจิตใจเอาร่างกายก่อนเอาร่างกายก่อน
ร่างกายเหรอครับก็ คือช่วงแรกเนี่ย สามสาม สามอาทิตย์แรกเนี่ยคือแบบทรมานมากเลยแบบ
อ่า
มันเหนื่อยมันเพลียเพราะว่าเหมือนร่างกายเรามันขาดน้ำตาลน่ะน้ำตาลไม่ต่อเนื่องไงพี่
อ่า อ่าอ่ามันเคยได้รับมันว่า
เออ มันเคยรับตลอดไงใช่ไหมเราต้องเติมสารอาหารเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมพอเรากินมื้อเดียวเนี่ย
อ่า อ่า
มัน ช่วงห่างมันเยอะไง
อ่า
เออมันก็จะเพลียแต่แต่มันก็มีข้อดีเพราะว่า เราจะไม่ค่อยฟุ้งซ่าน
อ่า
เออพอเรา
นี่อันนี้คือเรื่องจิตใจแล้วใช่ไหมอ่า
นี่คือจิตใจเราคือ
อ่าโอเคอ่าไม่ฟุ้งซ่าน
เราก็จะนิ่งขึ้นแล้วก็ เรานอนหลับสบายแล้วก็ตัวเราจะเบาขึ้น แล้วจิตใจเราจะ มันจะเหมือนกับผมเลยเข้าใจว่าทำไมสมณะถึงต้องฉันข้าวมื้อเดียวมันมีผลเรื่องจิตใจ
อืม
ถ้าเราทำให้เราเนี่ย เวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็จะมีผลตัวนี้จะช่วยด้วย
อืมใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องอืม
เนี่ยประมาณนี้พี่ นะพี่นะ
ใช่มากๆเลยล่ะ
เอ๊ะ ประมาณครับสิพี่
ถูกต้องครับ
เออประมาณนี้แหละเดินตามรอยอยู่เออ
<laughs> แล้วตั้งใจจะกินกี่วันนานเท่าไหร่
ตั้งใจเหรอครับก็ตอนนี้ก็ ตั้งใจไปเรื่อย
อ่า ทำไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดใช่ไหม
ทำไป ไม่มีวันหยุด
ไม่กำหนดไม่มีกำหนดเอาพูดง่ายๆดีกว่าไม่มีกำหนดอ่า
ไม่มีกำหนดอ่ะใช่ใช่
คือถ้า อาจจะ ออกจากมื้อเดียวเมื่อไหร่ก็แล้วแต่อารมณ์หรือว่าแล้วแต่อะไรหรือว่ายังไง
ครับผม คือตั้งใจจะกินไปเรื่อยๆนะแต่ยังไม่ คือไม่อยากจะไปกำหนด
อ่ากำหนด
ว่าถ้าตลอดไปอะไรไงคือ
อ๋อโอเคโอเค
เราเดี๋ยวเพิ่นพูดแล้วเราทำไม่ได้ไงแต่เราเอาแบบว่าไปเรื่อยๆดีกว่า
อ่าอ่า อ่า
เออ
แต่เท่าที่ทำมาสามเดือนเนี่ยเห็นผลตามที่ว่ามาแล้วเนาะ
เห็นผลละ
อ่าเราก็รู้สึกดีเนาะ
เออรู้สึกว่าคนทักก็
ดูหนุ่มขึ้นไหม
เออคนทักทำไม ทำไมหน้ามันอ่อนขึ้นอะไรนี่นะไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะ
<laughs> อ่าอ่า เออมันมีส่วนมันมีส่วนเนี่ย
มีส่วนไหม
มีส่วนเออ คือมันอาจจะเรื่องเรื่องผิวพรรณมันก็อาจจะไม่ได้มีผลมากแต่มันก็มีส่วนบ้าง
เออ เออ เออมีส่วนมากเล็กน้อย
เพราะมันทำให้เรื่องเยาว์วัยขึ้นเนี่ยมันมีผลเนี่ย
เออ
พวกฮอร์โมนฮอร์โมนต่างๆนี่มันหลั่งมาช่วยการกระตุ้นการเจริญเติบโต
อืม
ทำเรื่องเซลล์เรื่องอะไรพวกนี้มันมีผลหมดนะ
ครับ อ๋อ
อืม คือใช่ไหมเวลาคนเราปฏิบัติธรรมสูงขึ้นเนี่ยเนาะมันก็จะมีเรื่องของการจิตเรื่องจิตเรื่องใจนะ
ครับ
มันมีผลต่อร่างกายเพราะว่าอย่าลืมว่าร่างกายของเราเหมือนรถยนต์เพราะท่านบอก
ก็พี่ดูเนี่ยผมเห็นเนี่ยสมณะสิกขามาเนี่ยที่ผมรู้จักนี่เจ็ดสิบเท่านั้นนะ
ใช่ใช่
เจ็ดสิบแล้วแต่ว่า
แข็งแรงเนาะ
แข็งแรง
ดูเหมือนไม่ได้เจ็ดสิบเลยแต่ละท่าน
อ่าแล้วก็น้ำเสียงเนี่ยก็เหมือนตอนอายุห้าสิบคือมันไม่ใช่นะนะมันเกี่ยวกับน้ำเสียงพลังเสียง
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ เหมือนคนอายุฮะมันลดไปไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีอ่ะ ผมผมดูแล้วนะเหมือนคนอายุห้าสิบเลยนะสมณะสิกขามาเจ็ดสิบอ่ะเออ พี่ก็เหมือนกันพี่ก็ผมนึกว่าพี่อายุสักสามสิบ
<laughs> อ่ะอยากกินอะไรว่ามาอยากกินอะไรว่ามา อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอยู่ข้างเนี่ยกำลังจะฝึกกินมื้อเดียววะฮะแกนกินมื้อเดียววะ
ไม่
มื้อเดียวทั้งวัน
ฮะ
ผมกินอาหารที่อร่อยเท่านั้น
ตามใจกิเลสอย่างเดียวเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยไปเรื่อยๆก็ไปเรื่อยเดี๋ยวฝึกกินบ่เอ้ยกินมื้อเดียววะ
สองเลยสองเลย
เอาสองมื้อเนาะสองมื้อก่อนเนาะ